สวัสดีค่ะ พวกเรามาเที่ยวกันค่ะ
บ๊าย
วันนี้
แดดร้อน
บาย
วันนี้ทำอะไรคะ มาดูอะไรคะไบเบิล
มาดูช้างครับ
ดูช้างเหรอ ช้างกี่มีกี่ตัว
สามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้า
มีเก้าตัวเหรอ
เก้า
เอ้ยนายเก่งจัง <laughs> นาย เอาเอาใส่ใกล้ๆ เอาให้ใกล้ๆ สวยไหมสวย
ได้เดี๋ยวไปลูกแป๊บนึง ไม่หมดไม่หมด
ไปเลย มันสิหลุดบ่ กางเกงในจะหลุดใช่ไหมเนี่ย
เจนี่หลุดไหม
เออ กางเกงมันหลุดตูดแล้ว
เออ
ไป
มีเข็มขัดไหม
มีที่บ้าน
อ่าช่วยเรียกเขาหน่อย
Excuse me. When we leave?
ออกยัง อ่า smoking
You smoking, yeah.
ชิวๆมาก
นี่โคตรเท่เลย
ชิวกว่า
Oh, smoking, yeah.
ชิวกว่านี้ไหม
Love smoking.
เออ
Story love.
เขาต้องผ่านเอาไปตรง
ชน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 นายชนชน วันนี้มันมีการแสดงป่ะ ไอ้บังมือบังหน้าได้ มือบังหน้า เสาอะไรเนี่ย โหลสะพานอ่ะ ชนชนชนนายชนนะไม่ชน เออน้ำเยอะท่วมไหมเนี่ยท่วมไหมไหนไหม เออไปทางไหนมาเนี่ย มีอาหารด้วยมีร้านขายปลาด้วยเห็นไหมร้านขายอาหารขายกับข้าว ผัดไทยอันนี้เรือเก่ามากเลยเห็นไหม ไม้เก่าไม้เก่า เสร็จแล้วไอ้นายจบแล้ว
อ๋อมันต้องเริ่มจากตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ อ่า รอช้างมา
นี่มาจากไสครับสุรินทร์บ่
อ่า ชูสองนิ้ว เก่ง วัสแมนขึ้นช้างครั้งแรก กับน้องไพลินนะคะ น้องไพลินสู้มากเลยค่ะ น้ำหนักเรารวมก็สองร้อยโล กับพี่เขาอีกประมาณสามร้อย เกือบสามร้อย
Yeah.
ย่ออ๋อดูเพื่อนเพื่อนหน่อย เพื่อนมาแล้ว ดูเพื่อนเขาหน่อย
วันนี้
ไปขัดขัดกัน
มัน
ออกแน่เลยเพื่อนนะ มันจิ้มเปยเปย
ระวังดื้อระวังดื้อเด้อ
ระวังลื่นระวังลื่นนะไพลิน
อยู่จังหวัดใดครับ
ศรีเกษครับ
อ๋อ
สิเกตบุรีรัมย์ค่ะ อ๋อหมื่นเด้อค่ะเด้อ
โอ้ย
โอ้ยไม่มีใครถ่ายข้างล่างให้เราเนาะ
ไหน
เออถ่ายเลยครับ
ใช่ค่ะถ่ายเพิ่นสิบ่ตกใจบ่คะ
เออ
ต้องให้คนอื่นถ่ายแล้ว
บ่
พี่อยู่นำแหม
โอ้ย โอ้ย
ขอย้อน
เอายิงพ่อครับ
ย้อนปากแตก
อ๋อนี่บ่ที่ว่าไปลงบัวลงหยังนี่บ่
ครับลูกพอลูก
สวยจังเลย
สวัสดี โอ้ขายฮอดของขลังพุ่นแล้วนะ แน่นอนอีหลี
มันเป็นคนญี่ปุ่นเหรอคะ โอ
ญี่ปุ่น้ Japan Japan
พูด ไทยเก่งมากเลย beautiful
ว้าเว้าไทยเก่งหลาย
very good you beautiful
อืม
ก็เลิกเกิด ยังไง ยัง
แสงดีมาก
ครับ เว้าแกก็รู้ความหมดเลยเนาะ
อืม
ไอเล่น
<laughs> ตีหูขึ้น โอ้
เฮ้ย เที่ยต้นไม้ดิ
คิดต้นหมา
เมียนสัก นี่ว่าหันว่าหันเขาก็ยำกินนั่น
อืม อืม
เฮ้ย
โอ้กินหญ้าจนแป้นเบิดเนาะ
เฮ้ย
คันคันสั่งขวาเขาต้องเอากระดิ่งมาเนี่ย
ไปไหน
หรือหรือว่าต้องเว้ากันอย่างนี้คือกันบ่
ทางนี้ไปใส่ หัวไปทางนี้
อ๋อคือคือคันเราสั่งบังคับก็คือไปเหมือนคือกันจั่งซี้บ่
เนี่ยไปที่ขวาหนีบซ้าย
อันนี้นักสัมภาษณ์
ไป ไปซ้าย ไปที่ขวาหนีบซ้ายไปซ้ายไปที่ซ้ายหนีบขวาไปขวาครับ
คือคมคักแท้บ่ย้านไม้มันหลุดบ่ตะแบง
อ๋อ
แล้วเราไปที่ข้างนี้ไปทางนี้
อ๋อบ่
ครับเขาต้องหนีบข้างนี้ครับ หนีบข้างนี้ไว้เห็นบ่เขาก็
อยู่กับช้างนี่จักปีล่ะคะ
สองปี
ที่เพิ่นมาเรียนรู้นี่บ่
โอ้สองปีก็เก่งเนาะ
ครับ
บ่หมายถึงเพิ่นนี่แหม
แม่นครับผมต้องมาอยู่คนอุดรไหม
เพิ่นสองปีแต่ว่าช้างเนี่ยอาจสิ
อ๋อ
ผมเป็นคนสุรินทร์นี่ผมคนอุดร
แต่เห็นว่ามามาเฮ็ดงานในช้างเขาก็เลยสิฝึกฝึกให้จั่งซี้บ่
แม่นครับ เมียอยู่สุรินทร์
อืม
อืม
เมียคนสุรินทร์
เนี่ยคนสุรินทร์เข็นช้างใหญ่ หูหูเราคือขาด ขวา
โอ้ได้กินเขาเป็นสร้างไงแบบ เขาเป็นสร้างไอ้หลักซุ้งไหม
อ๋อบ่
อ๋อ
วันนี้เขาจ้องหูแล้วเขาดึงเชือกออก
อ๋อแล้วมันเป็นตาเจ็บเนาะ
บัดนี้เขาก็มาซื้อต่อมาจั่งซี้บ่
เลือดออก
เอาแก้มก็ไปซื้อเอา
อ๋อ
ซื้อต่อมาเลี้ยงตัวน้อยน้อยแพงบ่ครับ
แพงเหรอครับตัวหน่อยแพง
เป็นเป็นแสนคือกัน
โอ้
เป็นล้าน
โอ้
บ๊ายบาย
ล้าน
<laughs> บ๊ายบาย
บายบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายช้าง <laughs>
อ๋อเขาสิปิดพอดีบัดนี้ครับ
กำลังจะติด
ปิดหกโมงบ่คะหกโมงนี่หกโมง
หาโมง
ตัวตัวใดใหญ่สุดอยู่นี่มีอยู่บ่
เป๊ะเลยนะ
ทั่วพุ่นบ่
มันก็มันสิต่างกันไหมครับบางตัวก็ยาวบางตัวก็สูงบางตัวก็อ้วน
อ๋อ
มันคือกัน
อ๋อสิบสิบนาทีก็โดนอยู่เดะ
เออ
มันบ่ได้ฟ้าวย่างซื่อ มันย่างธรรมดา
ยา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 ลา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 
ยายายาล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 าว่าทีนี้สิลงได้ไหนไหน